คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าใครอยากทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เป็นเชิญทางนี้จ้ะมามามาเดี๋ยวบอยจะบอกให้ฟังนะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกับผมอีกแล้วนะกับเชฟข้างถนนนะทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำปาท่องโก๋กันนะฮะซึ่งส่วนผสมอะไรเนี่ยผมไม่ได้บอกในคลิปนี้เนาะเราก็มาดูวิธีขั้นตอนวิธีการทำแล้วกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ล้างมือมาเรียบร้อยแล้วล่ะทุกคนนะฮะอ่ะอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาร่อนแป้งก่อนนะทุกคนถามว่าไม่ร่อนได้ไหมได้นะฮะเพราะว่ามีหลายคนที่เขาแบบไม่ร่อนก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเวลาเราร่อนเนี่ยมันจะทำให้เนื้อแป้งเวลาเราผสมเนี่ยมันอ่าเข้ากันง่ายนะฮะเข้ากับน้ำของเราง่ายนะฮะอันนี้ผมทำโลนึงนะทุกคนก็หมักเอาไว้ขายตอนเช้านะฮะประมาณตีสี่ผมจะลุกมาทอดนะนี่ฮะผมก็ใช้อันนี้ร่อนกระชอนร่อนนี่แหละนะฮะถามว่าไม่ร่อนได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะฮะถ้าขี้เกียจแต่ผมแนะนำว่าให้ร่อนดีกว่านะทุกคนเพราะว่าบางทีมันมีเศษขี้พงขี้ผงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยเราก็ยังกองให้ลูกค้าเราเนาะนี่ฮะที่ผมนี่ถ้าหลายๆคนถามมาว่าผมใช้แป้งอะไรคือแป้งสาลีสูตรของผมเนี่ยมันเป็นแป้งที่แบบว่าใช้แป้งอะไรก็ได้นะทุกคนที่มันเป็นแป้งสาลีอ่ะเออใช้ได้หมดนะฮะเพราะว่าผมลองมาแล้วนะฮะใครหาอะไรก็สามารถใช้ได้หมดนะแป้งฮกแป้งว่าวดาวฟ้าอย่างอันนี้เป็นดาวฟ้านะฮะเพราะว่าพอดีว่าผมไปเจอดาวฟ้าก็เลยอ่ะเอาดาวฟ้ามานะฮะก็ใช้ได้หมดนะฮะอัตราส่วนอะไรก็ไปติดตามคลิปวิดีโอก่อนๆนะฮะเพราะว่าผมบอกไว้หมดแล้วทุกคนว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ใช้น้ำเท่าไหร่ผสมอะไรบ้างเนี่ยครับอันนี้จะมาทำวิธีการขั้นตอนนะฮะให้ดูว่าเฮ้ยผมทำอย่างนี้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบจะได้เห็นเออเนี่ยจนถึงการแรปนะก็คือการหมักแป้งไว้เลยอ่ะเพราะว่าบางคนอ่ะอยากดูวิธีทำไงเออจะได้เอาไปทำตามอะไรอย่างเงี้ยนะเรียบร้อยนี่ฮะแต่มือมือผมล้างมาเรียบร้อยนะทุกคนแบบไม่ต้องกลัวนะฮะนี่นะฮะก็ร่อนเรียบร้อยแล้วนะฮะเราได้แป้งมานะฮะเดี๋ยวผมจะเอาวันนี้ผสมน้ำแล้วกันพอดีว่าผมอะไม่มีถ้วยใหญ่ๆนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะทุกคนก็เราได้มาแล้ว <laughs> ไปเอา เรียกว่าอะไรอ่ะ พลาสติกมานะฮะกล่องพลาสติกมา เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำมันก่อนนะฮะก็คือก่อนที่เราร่อนแป้งเสร็จเนี่ยเราก็ทิ้งแป้งไว้นะฮะเราก็มา ตวงน้ำนะฮะอัตราส่วนไปดูคลิปอื่นนะอันนี้ผมจะทำให้ดูเฉยๆว่าเออมันทำแบบนี้จริงๆนะฮะ น้ำนี่ต้องเป๊ะนะทุกคน น้ำนี่ไม่เป๊ะไม่ได้เลยนะครับ ลืมผิด เพราะว่าถ้าไม่เป๊ะมันก็จะเหลวเกินหรือไม่ก็แข็งเกินแป้งเราก็จะแข็งเกินนะ เพราะฉะนั้นน้ำนี่อัตราส่วนอะไรต่างๆต้องเป๊ะนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ ได้มาแล้ว เก็บก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลย นี่ฮะช้อนตวงที่ผมใช้นะฮะก็เหมือนที่ผมแนะนำไปนะฮะให้ใช้ช้อนช้อนตวงมาตรฐานนะทุกคนไม่ใช่แบบไปใช้ช้อนโต๊ะกินข้าวเราไม่ได้นะ ทุกอย่างต้องเป๊ะทั้งหมดนะฮะ ปาท่องโก๋ผมบอกอย่างนี้เลย อ่ะทุกคนก็ดูไปก็ได้ว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าใส่อะไรไปบ้างก็ไปดูคลิปอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยผมบอกไปหมดแล้วแหละ อันนี้แบบจะมาทำวิธีทำให้ดูเฉยๆว่าเอ้ยมันทำอย่างนี้จริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ย ให้มาดูการผสมนะฮะว่าเอ้ยผมทำอย่างนี้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนแบบไม่เชื่อไงไม่เห็นแล้วแบบไม่เชื่อเออ เอาให้เห็นกันจะๆไปเลยว่าใส่อะไรใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะนะทุกคนเวลาตวงอ่ะคือต้องปาด ให้แบบ ให้นั่นเลยนะครับ เราจะแบบว่ามาพูนไม่ได้นะก็คือต้องต้องเป๊ะกับอันนี้มากๆนะครับ ถ้าไม่เป๊ะนี่ไม่ได้เลยนะครับ จะทำให้สูตรผิดเพี้ยนแล้วก็มันจะไม่ขึ้นฟูนะครับหรือไม่ก็เหม็นแอมโมเนียไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ สูตรที่ผมบอกไปก็ ลองไปทำกันดูทุกคนนะฮะ รับรองอร่อยชัวร์ๆอร่อยชัวร์นะฮะ ชีสนะฮะ ผงยีสต์นี่ให้ใช้เป็นยีสต์แห้งนะทุกคนไม่ต้องอย่าไปใช้ยีสต์เปียกนะมันไม่ได้เหมาะกับปาท่องโก๋นะ เออ นี่ผงฟูนะผงฟูเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ <laughs> คือผมหาอะไรอะไรได้ผมก็ใช้อันนั้นแหละ ทุกอย่างต้องเป๊ะหมดเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นปะผมจะดูเห็นไหมช้อนหนึ่งนะครับ ใช้ปาดเอาก็ได้นะครับที่ใครแบบว่าอยากให้แบบว่ามันเป๊ะๆเลยอะเออแต่ผมแบบ ชินแล้วไงเพราะว่าทำมาจะเป็นสิบโลแล้ว ทำขายนะครับ อ่า อัตราส่วนอะไรก็ไปดูคลิป อื่นๆเอานะฮะอันนี้ผมจะมาทำให้ดูเฉยๆ โอเคครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ฮะผมใช้อันนี้คนมันจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เข้ากันเร็วนะฮะ การทำน้ำเต้าหู้ไม่ได้ยากเอ้ยการทำปาท่องโก๋มันไม่ได้ยุ่งยากหรอกทุกคนนะฮะ มันอยู่ที่ส่วนผสมถ้าเกิดเราใส่ส่วนผสมมันเป๊ะ นะฮะทุกอย่างมันก็ออกมา perfect นะฮะแล้วก็เราก็หมักได้ได้ที่อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกคันจมูกจังเลยนะ ทุกคนถามว่าไม่มีที่ตีไข่ก็ใช้ช้อนก็ได้นะทับพงทับพีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่สะดวกของทุกๆคนเลยนะฮะ คนจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำตาลแอมโมเนียเบกกิ้งโซดาเกลือเนาะให้ทุกอย่างมันเข้ากันให้หมดนะครับ แค่นี้เองครับไม่มีอะไรเยอะแยะนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการนวดกันว่าเอ้ยผมนวดยังไงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูกล้องก่อน การนวดแป้งเราก็จะไม่นวดจะไม่นวดนานนะ อ่ะมันเข้ากันแล้วเพราะว่าคนไปมันไม่มีน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการนวดทุกคน นี่แป้งเราที่เราใช้ เราทำรูตรงกลางนะ ทำรูตรงกลางไว้นะครับนี่นะครับทำรูตรงกลาง เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะแล้วเราก็เทอันนี้ลงไปนะครับ ค่อยๆเทนะครับเทแล้วก็คนไปด้วยนะครับ อันนี้แป้งหนึ่งโลนะทุกคน เหนื่อยพอสมควรนะผมบอกเลยการการนวดปาท่องโก๋เนี่ย นี่ฮะ เทไปแล้วเราก็ คนคนไปในทิศทางเดียวกันนะครับในการคนปาท่องโก๋นะ อ่ะพอมันหนืดแล้วเราก็เติมน้ำต่อ น้ำอัตราส่วนที่ผมบอกไปครับคือมันเป๊ะอยู่แล้ว ทุกคนก็เอาไปใช้ได้เลยนะฮะ บางสูตรมีใส่ผงชูรสด้วยนะ <laughs> ผมก็เลยงงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำปาท่องโก๋ต้องใส่ผงชูรสด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย เพราะนี่ไม่เคยใช้ไง แต่มันก็แล้วแต่สูตรคนนะทุกสูตรดีหมดนะครับอยู่ที่ว่าเฮ้ยใครของใครมันจะ perfect กว่ากันเท่านั้นเองอยู่ที่การนวดแป้งของเราด้วยทุกคน นี่ฮะ อ่ะเราก็เติมทีละนิดแล้วก็นวด วนไปในทางเดียวกันอย่างนี้ครับเห็นไหมมันยังมีแป้งอยู่ขอบๆแล้วก็วนให้มันติดเข้ามานะฮะ เทหมดเลยเพราะว่าผมตวงมาแล้วแหละว่ามันต้องใช้น้ำเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใครอยากรู้ว่าใช้เท่าไหร่ก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะฮะผมมีบอกหมดนะฮะไม่กรักสูตรนะทุกคนเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ได้บุญเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางที่ตักนะเพราะว่าตรงนี้ผมวางกล้อง มันจะดูแบบว่า นี่ฮะ มือผมล้างแล้วนะทุกคน <laughs> อย่ามาโลกสวยกันนะทุกคนเพราะว่า ทุกคนก็ใช้มือหมดแหละนะฮะ ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องนวดนะทุกคน เครื่องนวดมันจะนวดเยอะไป เราจะนวดแค่ อ่าปาท่องโก๋แป้งปาท่องโก๋มันเข้ากันแค่นั้นนะครับ เราจะไม่นวดเยอะนะครับปาท่องโก๋ ไม่นวดเยอะยิ่งนวดเยอะ ออกมาคือเหนียว เวลาเราทอดนะครับ คือเหนียวนะครับ นี่ฮะ วิธีการดู ว่าแป้งปาท่องโก๋เนี่ยมันมันเข้าหรือยังก็ดูจากไอ้แป้งขอบหม้อเราอะครับมันจะต้องไม่มีไอ้ผงแป้งขาวๆอะเออ ถ้ามีผงแป้งขาวๆอยู่แสดงว่า แป้งมันยัง ผสมกันไม่หมดเลยนะฮะเราก็ต้องนวดต่อไป สักสองนาทีก็พอแล้วนะครับ ประมาณสองนาทีนะทุกคนนวด นวดให้ถึงก้นนะ นี่ฮะ นวดเวลานวดนะครับให้ใช้พยายามแบบ ควักอย่างนี้นะฮะควักแล้วก็บิดบิดอย่างนี้นะทุกคนควักบิดนะฮะเพราะว่าเหมือนเราตีลมเข้าไปในแป้งอะครับ จะทำให้ปาท่องโก๋เราฟูนะครับเวลาทอดออกมา แล้วก็แอมโมเนียอย่าใส่เยอะเกินนะทุกคน เราก็ลองถามลูกค้าแล้วว่ากินแล้วได้กลิ่นแอมโมเนียไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ บางเจ้านี่แบบกลิ่นแอมโมเนียมาแบบผมไม่ซื้อกินเลยนะ เพราะว่าผมก็ถึงจะทำปาท่องโก๋ขายแต่ผมก็แบบ คือหาร้านกินเนาะก็ลองดูว่าเอ้ยเขาต้องใช้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่สูตรผมนี่บอกเลยนะครับ มีแต่คนชม นะว่าอร่อยจริงนะฮะเนี่ย นวดแค่นี้เสร็จแล้วทุกคน ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะฮะปาท่องโก๋ เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะหมักไว้ ประมาณหกชั่วโมง สี่ถึงหกชั่วโมงนะครับ ก็คือผมจะตอนนี้มันประมาณสี่ สี่ทุ่มแล้วเนาะ ผมก็จะมาทอดอีกทีประมาณ ตีสี่อะครับ ตีสี่ก็คือจะมานั่น แป้งมันก็จะเต็มหม้อเลยนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมทุกคนเนี่ย แป้งเนียนสวยงาม นี่ครับโลนึงนะทุกคน ก็วิธีนะฮะ ผมใช้แรปเอานะฮะ นี่ฮะ แรป ปิด บางคนเขาก็ แต่ถ้าเกิดเป็นไอ้ที่เป็นฝาหม้อปิดอ่ะ ก็โอนะ คืออันนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ไง ผมยังไม่ได้ทำแบบขายแบบว่า เป็นร้านขายแบบสามโลอะไรนะสิบโลยี่สิบโลเนาะ ผมยังเป็นแบบ มือสมัครเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มือสมัครเล่นของผมนี่ ทุกคนก็ มีเงินเข้ากระเป๋าทุกเช้านะครับ ลูกค้าสั่งตลอดเลยปาท่องโก๋นะฮะ แล้วก็จะมีซาลาเปาด้วยนะฮะ ก็เนี่ยฮะต้อง คือต้อง อย่าให้มีช่องลมเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเขาเรียกไงอ่ะ เป็นกล่องไอ้ที่แบบว่าล็อกอะมันก็จะง่ายไง คือเราไม่ต้องมัวมานั่งเสียแรปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแรปก็แพงนะ แต่ผมแบบ ไม่มีกล่องไง มันมีกล่องแต่มันแบบกล่องเมื่อกี้ที่ผมเอามานั่นน้ำอะมันรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปนะครับ ผมจะไม่ให้ลมเข้าเลยนะทุกคน ก็ จะปิดยาวๆเลยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ย ประมาณสี่ คือหกชั่วโมงแหละ เพราะว่าผมตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วนะฮะ ก็หกชั่วโมงแหละนะฮะ เราก็จะมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ผมแค่ให้ดูว่าวิธีการผสมแป้งแล้วก็มันใช้เวลานานไหมนะฮะ เพราะผมไม่ได้ตัดต่อเลยไง ก็คือเริ่มจากร่อนแป้งใช่ไหม เตรียมนงเตรียมน้ำใส่ส่วนผสมอะไรแล้วก็จนถึงเนี่ย หมักแป้งเรียบร้อยทุกคนแค่นี้เอง นะฮะ เดี๋ยวอีกประมาณ หกชั่วโมงนะฮะ ใครจะดู คลิปทอดก็ไปดูคลิปต่อไปกันแล้วกันนะ ว่ามันสวยไหมนะ บอกเลยว่า ซีดมากนะฮะ แบบจุกๆนะฮะทุกคนเนี่ย ก็อย่าให้ลมเข้าเด็ดขาดเลยนะทุกคน อันนี้เป็น เป็นเทคนิคเลยนะ ก็คือห้ามลมเข้าเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้หน้าปาท่องโก๋มันแห้ง แล้วก็เวลาเราเอาปาท่องโก๋มาทอดเนี่ยมันจะไม่ฟูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้แหละ หรืออาจจะไปวางตรงไหนของเพื่อนๆก็ที่แล้วแต่เลยแล้วกันนะฮะที่เพื่อนๆสะดวกอ่ะโอเคนะครับ ก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือมีคำถามนะครับ ก็อย่าลืมอ่าคอมเมนต์ถามผมได้เนาะว่า เอออยากทำยังไงอะไรทอดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมสูตรส่วนอัตราส่วนนะครับ ผมมี อยู่แล้วในคลิปก่อนๆหน้านะครับ ก็ลองไปติดตามดูนะครับ ลองไปย้อนหลังดูนะครับ มีหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปหน้าเป็นคลิปของการทอดปาท่องโก๋กันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ก่อนที่จะ อ่าไปเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะวิสาแบบเอาสูตรมาบอกเอาเทคนิคมาบอกต่างๆนะฮะไม่มีใครเขามาตัดแขนตัดขาตัวเองแบบผมหรอกนะฮะแต่ผมก็คิดว่า เออ อย่างน้อยมันก็เป็นบุญนะฮะ ตายไปเราก็คงเอาไปไม่ได้หรอกนะครับ ก็เอามาฝากแค่นี้แหละนะครับ ก็ขออ่าขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ